อู๊ดเป็นต่อเจ็บหนัก ปิดร้านช่วงโควิด 60 สาขา เสียหายร่วมล้านบาท หลายคนคงรู้จักนักแสดงตลกหนุ่มธีรชาติ ธีระวิทยากุล หรืออู๊ดเป็นต่อจากรายการซิทคอมเป็นต่อที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง 16 ปี จนกระทั่งอู๊ดมีชื่อเสียง และได้เปิดร้านชาบูอู๊ดเป็นต่อถึง 60 สาขา ภายในระยะเวลา 3 ปี แต่ใครจะรู้ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จกลับไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะเป็นอู๊ดวันนี้ผ่านมาหลายต่อหลายอาชีพ ทั้งยังมาเจอพิษโควิด -19 ที่ทำให้ต้องปิดร้านไปทั้งหมด มูลค่าความเสียหายถึง 7 หลัก งานนี้อู๊ดเล่าหมดเปลือกเมื่อผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตดังกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าชีวิตกว่าจะเดินทางมาเป็นอู๊ดเป็นต่อเรียกว่าตลอดทางเจอแต่ถนนขรุขระใช่หรือเปล่า อู๊ดได้ตอบว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย มีถนนลาดยางเพียงนิดเดียว ถือว่ามาเร็วแล้วก็มาไกล แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับมาดู ไม่ได้อยู่ที่ว่าการมาไกลมาใกล้ มันอยู่ที่ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่ผ่านมามันเป็นความรู้สึกดี หรือว่าความรู้สึกไม่ดี เราก็เอามาปรับเรื่อยๆเป็น step step ส่วนลึกๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงใหม่ก็ช่าง นักแสดงเก่าก็ช่าง บางคนมาแป๊บๆ แต่บางคนเหมือนจะไปแล้วแต่ก็ยังโผล่มาเรื่อยๆ การที่เราได้วางตัวอย่างเหมาะสมแล้วว่าเราจะวางแผนอนาคตยังไงกับขั้นบันไดต่อไป ถ้าเกิดเราคิดว่าเรามีชื่อเสียงแล้ว จะพูดจะคิดอะไรก็ได้มันไม่ใช่ครับ แล้วยิ่งมาเจอโซเชียลที่เป็นดาบสองคม เพราะทุกวันนี้มีคนทั้งรักและคนที่ไม่รักเรา อย่างผมมีสองฝั่ง ทั้งผู้ใหญ่ที่เรานับถือ เพื่อนพ่อแม่พี่น้อง ฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราต้องอยู่ให้เป็นเลย เราไม่ต้องหาคนผิด เราลงมือด้วยตัวเองเลยว่าเราจะช่วยตัวเองได้แค่ไหน ผมจะคิดว่าตัวเองผิดไว้ก่อน ผิดก็ไม่ทำไว้ เมื่อถามว่าก่อนเป็นอู๊ดเป็นต่อทำอะไรมาบ้าง อู๊ดได้เล่าให้ฟังว่าทำหลายอย่างเลยครับ อันดับแรกเราเล่นดนตรีร้องเพลง ช่างซ่อมนาฬิกา ขายน้ำอัดลม ขายไอติม เด็กเก็บของ คนขับรถ เด็กเสิร์ฟเราก็เป็น แต่การเป็นนั้นถ้าเราเป็นทุกอย่างแปลว่าเราไม่ได้เลือก มันอยู่ในภาวะจำยอม และต้องปรับตัวให้ได้ อย่างเด็กเสิร์ฟไม่ใช่สักแต่เสิร์ฟ เราต้องรู้ว่าวิธีการเสิร์ฟเป็นยังไงให้ลูกค้าประทับใจ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกอาชีพสำคัญหมดเลย อย่าดูถูกอาชีพตัวเอง เพราะการที่คุณมีอาชีพคุณได้มีเงินเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงที่บ้าน หลายคนมีคำถามว่า แล้วถ้าต้นทุนไม่เหมือนกัน ผมมีคำตอบให้ ยิ่งต้นทุนไม่เหมือนกัน คุณยิ่งขยัน คุณยิ่งโตเร็ว ถามว่าริเริ่มด้วยตัวเองจนจับงานใหญ่เป็นชาบูเป็นต่อ โดยอู๊ดเล่าให้ฟังว่าเริ่มแรกเลยมันเกิดจากการที่เราคิดว่าอาชีพนักแสดงมันไม่มั่นคงกับเราไม่ใช่แค่อาชีพนักแสดงนะทุกอาชีพก็ไม่มั่นคงถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับมันเลยคิดว่าในยุคที่เป็นต่อหยุดไปช่วงหนึ่งเราก็คิดว่าถ้าเราไม่มีอาชีพสำรองเราจะทำยังไงเลยมองหาอาชีพที่สามารถต่อยอดให้กับลูกกับหลานทุกคนเพราะอาชีพนักแสดงมันเป็นเสน่ห์ส่วนตัวบางคนเขาอาจจะไม่ชอบ บางคนเขาอาจจะชอบแต่ว่าถ้าเขาไม่มีเสน่ห์ไม่ได้มีสิ่งดึงดูดให้คนอื่นมาดูมาชอบเขาไม่มี character เราจะยัดเยียดให้เขาเป็นนักแสดงไม่ได้เราเลยคิดว่าสักอาชีพหนึ่งเพราะเราก็เป็นคนชอบอาหารชอบกินอยู่แล้วที่สำคัญตอนนั้นบ้านภรรยาก็ทำอาหารอยู่แล้วคุณป้าก็เป็นครูสอนคหกรรมเราคิดว่าชาบูมันกินง่ายกินได้ทั้งครอบครัวแต่อะไรก็เป็นแรงจูงใจให้คนมากินของของเราอย่างแรกต้องรสชาติต้องมีการวัดชั่งตวงมีการทดสอบรีเสิร์ชจนมาเป็นชาบูเป็นต่อก็เริ่มจากการบอกต่อเนี่ยแหละครับตอนนี้รวมก่อสร้างด้วยน่าจะ60สาขาแล้วครับภายใน3ปีเรียกว่ายิ่งก้าวกระโดดยิ่งต้องระวังในเรื่องของรายละเอียดทุกอย่างเลยถามต่ออีกว่าเราขายแฟรนไชส์ด้วยหรือเปล่าอู๊ดได้ตอบว่าใช่ครับและใน1แฟรนไชส์เราก็ไม่มีหุ้นส่วนถ้าจะขายแฟรนไชส์ก็ขายไปเลยพอถึงเวลาเราก็ไปเยี่ยมไปสร้างสันทนาการให้ไปคืนกำไรให้กับลูกค้าถามต่ออีกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่อู๊ดได้รับผลกระทบยังไงบ้างอู๊ดเล่าให้ฟังว่า1ใน77ล้านคนคือผมโดนเต็มๆปิดทุกร้านวัตถุดิบที่เราสั่งมาและทำเก็บไว้1เดือนมันยังพอโอเคแต่นี่มันถึง3เดือนฉะนั้นมันหมดอายุแล้วเราต้องโละแล้วมันไม่ใช่แค่เลข 3-4 หลักมันเป็น7หลักครับต้องยอมครับผมไม่อยากหาคนผิดแม้ตัวเองจะติดลบตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่แต่เราก็ไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้ไหมอย่าง Facebook Social ผมก็จะไม่เล่าเรื่องตัวเองมากไปผมไปในสายบันเทิง entertain มากกว่าถามต่ออีกว่าเครียดมากน้อยขนาดไหนอู๊ดได้เผยว่าเครียดก็ไม่รู้ว่ามันจะปลดเมื่อไรเครียดถึงขนาดคิดว่าธุรกิจเราจะเป็นอย่างนี้เราจะอยู่ยังไงเริ่มหาแผนสำรองละว่าถ้ามันเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆก็นั่งขายที่บ้านนี่แหละต้องหาทุกทางครับเพื่อให้มีรายได้ไม่ใช่ไปหาคนผิดให้ใครคนหนึ่งมารับผิดชอบเราถูกเลี้ยงมาให้ช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เด็ก เมื่อถามต่ออีกว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหรือยังอู๊ดได้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมมันเลยปากลงมาละหายใจได้แต่ก็ยังลำบากอยู่ธุรกิจที่มันจะเป็นไปได้คือธุรกิจที่ได้กำไรสุทธิแล้วก็หมุนบริหารให้มันโตขึ้นเพื่อได้เครดิตสเกลใหญ่กว่าเดิมผมคิดว่าการทำเพื่อลูกหลานเป็นการทำดีมากแล้วคิดง่ายๆเลยถ้าบรรพบุรุษเราไม่แลกด้วยเลือดเนื้อเราจะมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ไหม ลูกหลานก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่เหนื่อยไม่แลกด้วยชีวิต ไม่ทุบหม้อข้าว แล้วลูกหลานของเราจะกินอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ